นี่ก็ทำอาชีพเสริมนะมาขับแกร็บอยู่กระบี่
เรากำลังไปไหนคะ
ไปหาทะเลถ่ายสรุปปีซะหน่อยนี่มาแล้ว อ่าวนางบีชเฟสติวัลกระบี่เคาน์ดาวน์
ค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูพื้นที่เหรอ <laughs>
แจ๋วเลยแจ๋วเลยนี่ไงขอบคุณรถมอเตอร์ไซค์นะครับจากที่รปภ.ที่โรงแรมด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าวนางนะครับร้านพี่โจ๊กนะฮะถ้าไปถนนเนี่ยจะไกลหน่อยแต่ถ้าตัดเรือเนี่ยตรงอย่างเดียวเลย
ก็ข้ามไปนู้นเหรอคะ
ใช่ครับข้ามเรือวิ่งรถ28นาที
เรือ
40เพราะว่าเรือมันวิ่งได้ช้าหน่อย คิดว่าแต่ทางมันระยะมันใกล้
<laughs> เผื่อใครอยากชมวิว
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบอกเลยนะทุกครั้งที่มากระบี่นะครับเราจะได้เจอผู้คนที่น่ารักแบบนี้เสมอ นี่ก็ได้วิวทะเลแล้วก็ได้แสงช่วงพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับซึ่งเป็นทิวทัศน์ที่หาดูได้ยากจาก ที่อื่นนะครับต้องเป็นที่กระบี่เท่านั้นนะครับสำหรับบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็ผมชอบที่สุดเลยคือตรงบริเวณอ่าวนางเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีนะฮะมีเด็กผู้ใหญ่ครอบครัวเนี่ยเขามาวิ่งออกกำลังกันพาลูกมาเล่นทะเลเราจะมาตรงนี้กันทำไมนอกจากมาร้องเพลงแล้วนะครับเราจะมา สรุปผลของช่อง soloistchannel ในปี 2021 กันในบรรยากาศที่งดงามแบบนี้นะครับปี 2020 คือปีที่แล้ว ถือว่าเป็นปีที่แย่แย่ ในหลายมิติในเรื่องโอ้โหโรคภัยเศรษฐกิจอะไรคือเละเทะไปหมดอีลุงตุงนางไปหมดปี 2021 แย่กว่าเดิมนะครับแย่กว่าเดิมที่ว่าคือมันเหตุการณ์มันคล้ายๆเดิมเพิ่มเติมแต่ความเบื่อหน่ายแล้วก็ตึงเครียดแล้วก็แย่นะครับแล้วก็ ขยับตัวกันยากจริงๆนะครับทางผมทางพี่ฟิล์มทางน้องโดมน้องทรายน้องเฟิร์นทีมงาน Soloist ทุกคนเนี่ยขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่ รวมถึงลูกค้าด้วยนะที่ทำให้ทางช่อง soloistchannel ยังดำเนินกิจการต่อไปแบบพอได้นะครับในปีนี้ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือปีหน้านะครับปี 2022 นะครับผมว่าผมเองและ ทางพวกเราได้ปรับตัวกันได้แล้วแหละคือมันต้องได้แล้วเพราะว่าเรารอให้อะไรมันดีขึ้นแบบปกติไม่ได้แล้ว เราก็ต้อง move on ไปข้างหน้านะครับเหมือนกับความรักก็เช่นกันถ้าเกิดคุณเลิกลากับใครแล้วคุณจะรอให้ทุกอย่างมันดีก่อนแล้วคุณค่อยเดินทางต่อไปเนี่ยมันอาจจะช้าคุณก็ต้อง พยายามปรับไปทุกวันทุกวันนะจนผมว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าใจกับวิธีการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่สิ่งที่เหมือนตกหล่นไปเลยแล้วก็ลืมไปเลยจริงๆก็คือ การได้ไปพบไปเจอผู้คนการได้เดินทางการได้ออกไปคุยกับคนที่เขามีความสุข ในแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องกลับมาให้ได้นะแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวพอเป็นปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่เราเริ่มเดินทางกันได้คนที่เราจะเดินทางไปหาเนี่ยเขาก็อาจได้รับวัคซีนอะไรกันไปแล้วมันก็คงจะมีภูมิต้านทานมากขึ้นทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับก็คิดว่าผมจะพารายการประชาชื่นกลับมาให้ทุกคนได้ดูและอิ่มเอมกับความสุขของผู้คนแปลกหน้าอีกครั้งหนึ่งแบบเข้มข้นนะครับทั้งเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นอย่างดี และไม่รู้จักนะครับแต่ละคนเขาก็มีวิธีการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต่างกันไปแล้วต้องดูซิว่าคนที่เขายังยิ้มได้อยู่ในวันนี้เขา ไปทำอะไรมาวะทำไมเขาถึงแบบ ยังได้น่าสนใจนะครับประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆในช่องนะครับ มันก็น่าจะมีความ ปรับตัวให้มันเข้มข้นเป็นปัจจุบันมากขึ้นเหมือนกับข่าววันใหม่ ทุกอย่างเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในออนไลน์เยอะมากทั้งแบบมาเร็วไปเร็วมาเร็วอยู่นานแล้วก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยคือทางผมทางพี่ฟิล์มทางน้องโดมเนี่ยก็อาจจะต้องเกาะติดสถานการณ์มากขึ้นนะครับแล้วอาจจะต้องไปในถึงสถานที่จริงให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยเปิดตรงนี้มี น้ำท่วมแวะ
ไปเลยเหรอ
ไปช่วย ไปดูว่ามันยังไงคือเอาให้มันเข้มข้นนะครับคืออยากจะบอกว่าความเป็นช่อง soloistchannel เนี่ยนะครับยังเป็นช่องที่ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เปิดมาเนี่ยก็ยังเจอคนดูที่น่ารักเสมอนะครับทุกคอมเมนต์ยังคงเป็นคอมเมนต์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับอันนี้ผมเองเป็นตัวแทนทีมงานขอบคุณนะครับ ที่มีบุคคลแปลกปลอมเข้ามาในนี้น้อยมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดพี่ฟิล์มตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับปีหน้านะครับเราอยากจะให้ทุกคนช่วยกันแชร์ ช่วยกัน บอกต่อ Subscribe เพิ่มเติมให้พวกเรานะครับเป้าหมายของเราเนี่ยไม่มากไม่น้อยเราตั้งไว้ที่สักประมาณ 300,000 พอประมาณนี้เนาะเอาประมาณ 300,000 พอเราค่อยๆเติบโตไปอย่างมีความสุขแต่ถ้ามันมากกว่านั้นเราถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับหลายคนที่ผมเห็นนะผมเข้าไปดูตัวเลขหลังบ้านคนเข้ามาดู แต่ไม่ได้กด Subscribe มีนะผมเห็นคุณนะผมเห็นพวกคุณนะว่าคุณแวะเข้ามาดูจนจบคลิปด้วยซ้ำทำยังไงอะ
ทำแบบที่คนอื่นเขาทำอ่ะ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมนะฮะตรงนี้นะฮะ
แล้วก็กดแชร์
นี่นะฮะตรงนี้นะ นี่นะคุณแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็
เออ
Subscribe นะครับตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวทำให้หลายๆปุ่มให้คุณแบบกดไม่ถูกเลยแหละนะฝากด้วยนะครับสำหรับ
<laughs>
แฟนๆช่องก็ส่วนหนึ่งแฟนๆเพลงก็ส่วนหนึ่งปีนี้ไม่น่าเชื่อครับเราจะพาเพลง Regency ขึ้นไปที่ล้านวิวนะครับขอบคุณมากนะครับปีหน้าจะมี Regency เวอร์ชันพิเศษ ที่ทุกคนรอคอยนะครับโอ้วันนี้เฝ้ารอเลย เดี๋ยวได้ featuring กับบุคคลที่พวกคุณชอบแหละแน่นอนมี MV ด้วย MV นี่จัดใหญ่นะครับเต็มๆนะก็ลองดูแล้วกันส่วนเพลงส่วนตัวผมเนี่ยก็น่าจะมีออกเพิ่มเติมแน่นอนในปีถัดมานะครับดังนั้นเนี่ยปี 2022 ที่จะมาถึงนะครับให้ เป็นปีที่คุณเนี่ยวางแผนแบบระยะสั้นผสมระยะยาวนะครับเหมือนปลูกพืชแบบสลับแบบขั้นบันไดแบบนั้นเลยเพราะว่าถ้าเรา ไปมองโกไกลอย่างเดียวเนี่ยแล้วเกิดระหว่างปีมันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกเนี่ยมันจะทำให้แผนมันรวนไปหมดนะครับฉะนั้นก็วางแผนแบบสั้น แล้วก็วาง โกแบบยาวๆทิ้งเอาไว้ด้วยอันหนึ่งนะครับให้เป็นปีที่ ให้ทุกคนเนี่ย รักสุขภาพตัวเองเยอะๆดูแลทางการพบปะดูแล คือเป็นคำที่มันดู เฉ่มนะ
อืม
แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆก็คือว่าการ์ดคุณห้ามตกจริงๆเราเห็นเลยว่าเมื่อเรา ปล่อยชิลเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ขึ้นทันที ฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่วัคซีนที่เกิดขึ้นนะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังเช่นเคย แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักรอบๆข้าง คุณพ่อคุณแม่คนในบ้านนะครับ แฟนใด ๆ ก็ตามนะครับ รวมถึงเพื่อนที่ทำงานด้วยนะ เพราะว่า มันตึงไปหมดแหละนะ เราก็ช่วยกันผ่อนมันลงมาแล้วกันนะครับ สำหรับเรื่อง รายได้นะครับ อันนี้ก็เรื่องสำคัญสำหรับการอวยพรนะครับ รายได้ในปีหน้านะครับ เอาเสมอตัวก่อนพอแล้วนะ แล้วก็ถ้าได้เยอะกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับ คิดแบบนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วทุกอย่างก็น่าจะค่อยๆ คลี่คลายขึ้นนะ น่าจะดีนะครับ ขอบคุณมากนะทุกคนผมและทีมงาน Soloist ทุกคน สวัสดีปีใหม่เอาไว้นะครับ แล้วปีหน้าเราพบกัน ผมขึ้นปุ่มให้อีกทีแล้วกันนะฮะ sub นะฮะ sub นะฮะ sub นะฮะ ยิ่งกด sub เยอะ คุณยิ่งมี sub เยอะนะฮะ เอานะฮะ นี่เป็นพรจากพวกเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันครับ bye ดูเด็กพวกนั้นสิเขามีความสุขจะตาย